เอแฉฟ้อง เงินไปไหนหมด กรรชัยถามทำไมถึงเลิกกัน แม่ฟ้องลั่น ก็เขาหมดตัวไง ในรายการโหนกระแสวันที่ 3 กรกฎาคม ช่วงที่ 2 ของรายการเอ้ ชุติมาและฟ้องศุภกิจได้นั่งเคลียร์ปมเรื่องรถ ซึ่งเป็นชื่อของฟ้องด้วย โดยฝ่ายชายแฉเอเอารถไปซ่อนนั้น ด้านทนายความของเอได้ชี้แจงว่า ฝ่ายเอจะเอารถไปทำอะไรไม่ได้เพราะรถเป็นชื่อของฝ่ายชาย ตอนนี้รถอยู่ที่สภ.คลองหลวง เอาไปให้เจ้าหน้าที่เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ด้านทนายความฝ่ายฟ้องได้ถามว่าทำไมถึงคืนรถช้า ถ้าคืนตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องออกมาแบบนี้ เอชี้แจงว่าตั้งแต่เอดาวน์รถมาแล้วผ่อน ฟ้องเขารีไฟแนนซ์กลับเอาเงินไปใช้ ถามคำเดียวเมื่อไหร่เอจะผ่อนจบ กรรชัยถึงกับลั่น รถเราซื้อมาเป็นชื่อฟ้อง หลังจากนั้นเอผ่อนไปเรื่อยๆ ไปๆมาๆฟ้องเอารถไปรีไฟแนนซ์ เอาเงินเข้าตัวเอง เอก็ผ่อนต่ออีกก็เอารถไปเข้าไฟแนนซ์อีก ฟ้องได้เถียงว่ารีไฟแนนซ์แรกพี่เอก็อยู่บ้านกับฟ้อง โดยเอได้บอกว่าฟ้องอย่าอ้าง แต่เงินอยู่ที่ฟ้องหมดเพราะฟ้องต้องจ่ายรถเป็นชื่อฟ้อง เอได้เผยอีกว่าพี่ไม่ได้ให้เงินฟ้องเฉพาะที่รีไฟแนนซ์ทุกอย่างไม่ว่าเอทำงานมาได้เท่าไหร่ ฟ้องเอาความจริงให้ประชาชนฟังทำงานมาเท่าไหร่ เอโอนเข้าศุภกิจหมดตัว เอเองแทบไม่มีเงินติดตัวเลย ฟ้องโต้อีกว่าเงินอยู่ที่บัญชีฟ้อง ฟ้องก็ต้องจ่ายภาระของพี่เอทั้งบ้านทั้งรถ และค่าที่พี่เอติดนู่นนี่นั่น ด้านเอโต้กลับว่า 4-5 หมื่น 6 หมื่นไม่ได้หนักหนาอะไร ทำไมคุณไม่เล่าเงินที่เหลือในแบงก์คุณเอาไปทำอะไร โดยเอได้โชว์หลักฐานที่เขาเอาเงินไปทำอะไรโดยที่เอไม่รู้ตัว เป็นสลิปโอนเงินของฟ้อง เหมือนรับจ้างปั่นบาคาร่า เอก็ได้สวนทันทีว่าเล่นด้วยค่ะ ฟ้องบอกว่าผมไม่ได้เล่น ผมโดนโกง ทางด้านแม่ของฟ้องยังช่วยยืนยันว่า ฟ้องจะทำคนเดียวไม่ได้ ลูกเราไม่เคยเล่นการพนัน ส่วนตัวเขาเล่นทั้งหวยทั้งอะไรกับแม่ เล่นทีงวดเท่าไหร่ โดยเอได้มีการโชว์สลิป การโอนหลักหมื่นและหลักหลายแสน ซึ่งฟ้องบอกว่าผมโดนโกงตั้งแต่ก่อนเอารถไปรีไฟแนนซ์ ช่วงโควิดมีคนทักมา ผมโดนหลอกจริงๆ ผมไม่ชอบเล่นการพนันอยู่แล้ว แม่ยังช่วยชี้แจงว่าช่วงโควิดเรารู้ว่าพี่เอไม่มีงานเลย ฟ้องพยายามหางานหาเงินช่วย ลูกเราไม่เคยเล่นการพนัน ส่วนเอเขาเล่นอยู่แล้ว โดยฟ้องได้บอกว่าเขาเล่นรูเล็ตพนันออนไลน์หวยยี่กี่ในออนไลน์ ด้านเอได้ชี้แจงบ้าง เล่นหวยเพราะแม่เขาเป็นคนรับส่งเจ้าใหญ่ได้เปอร์เซ็นต์ เราเป็นลูกสะใภ้ช่วยหายอดเพิ่มให้เขาได้มีรายได้จากใจเลย แม่ฟ้องก็สวนทันที คุณน่ะเล่นกี่เจ้า เราต้องจ่ายให้คุณทุกงวด เอก็ได้สวนทันควันว่า ลูกคุณเอาเงินฉันไปหมดไปเล่นบาคาร่า หรืออะไรไม่รู้ปั่นกันเองเสียไป 8.4 แสน ขณะที่กรรชัยถามขึ้นว่าที่เลิกกันเพราะอะไร แม่ฟองลั่นตอบมาว่า เขาไม่มีเงินไง เขาหมดตัวไม่มีตังค์ทำเอาเอถึงกับเปรยว่าพอไม่มีเงินก็หมดความหมายเลยเหรอคะ ขณะที่ฟ้องก็พูดว่าผมยังงงผมผิดอะไรที่พี่หนีออกจากบ้านไปกับลูกบุญธรรมของเขาแล้วทิ้งภาระไว้ให้ผมโดยเรื่องคืนรถช้าเอยืนยันว่าไม่ได้กลั่นแกล้งเขาเลยทั้งชีวิตมีแต่ให้กับให้จริงๆด้านทนายของเอย้ำอีกว่าเอต้องหาที่อยู่ใหม่เลยยังไม่ได้โอกาสคืนรถที่มองว่าเป็นกระแสแล้วถึงไม่คืนไม่จริงอยากคืนมาตั้งนานแล้วแต่หาที่อยู่ใหม่ต้องไปต่างประเทศติดทำงานทั้งนี้ฟ้องยืนยันว่าไม่ได้เอารถไปอยู่แล้วแต่ยังเป็นชื่อตัวเองแล้วไม่มีการผ่อนอยากให้โอนให้เรียบร้อยเอก็ชี้แจงอีกว่ายังไม่คืนรถเพราะเราจ่ายไปเราหยุดจ่ายเรากลัวเขารีไฟแนนซ์แล้วผ่อนไม่จบตอนนี้ไม่ต้องห่วงคืนรถคืนบ้านทุกอย่างแล้วจะได้ไม่ต้องมีอะไรติดค้างกันด้านแม่ของฟ้องบอกว่าก็ไปเอารถมาเราให้ไฟแนนซ์ยึดไปเลยก่อนที่จะพูดถึงสัญญาที่ฟ้องกับเอได้เขียนกันไว้ว่าเอต้องเป็นคนผ่อนรถให้จบโดยทนายฟ้องช่วยเรียกร้องให้เอได้ผ่อนต่อให้จบแล้วก็เอารถไปฟ้องคืนให้แต่เอชี้แจงว่าใช้ชื่อน้องให้เป็นสิทธิ์ครอบครองไม่ได้ให้ด้วยเสน่หาเลยทำสัญญาขึ้นมากันเองซึ่งเอห่วงว่าถ้าเอผ่อนจบและยังเป็นชื่อน้องแล้วเอาไปรีไฟแนนซ์ตลอดเวลาความยุติธรรมอยู่ตรงไหนส่วนฟ้องยืนยันรีไฟแนนซ์ไปครั้งเดียวพี่ก็อยู่ข้างฟ้องฟ้องช่วยกันหมุนเงินให้กับพี่เอส่วนเอได้โต้กลับว่าเงินอยู่ที่เขาหมดทุกอย่างเอมีหลักฐานด้านแม่ฟ้องถึงกับลั่นคุณเอคุณอย่าตอแหลมากสิวันนั้นเขาโทรไปซื้อบ้านซื้อรถแม่บอกว่าอย่าซื้อเลยเอจะไหวหรอแต่เขาบอกว่าเขาเช่าคอนโดอยู่ซื้อบ้านมาจ่ายค่าบ้านดีไหมเดี๋ยวเลิกทำไงเขาบอกว่าเลิกกันเขามีบ้านมีรถอยู่แล้วเขาพูดมา
เลิกกันมันเลิกกันเพราะอะไรเหรอ
เขาไม่มีตังค์อ่ะเขาหมดงูหมดตัว
ใคร
อ๋อ
คนนั้นอ่ะ
หมายถึงเอ้เนี่ยหมดตัว
อืม
เขาไม่มีตังค์น่ะ
แล้วยังไง ก็เลยเลิกเหรอ
พอไม่มีเงินก็หมดความหมายอย่างนั้นล่ะค่ะเหรอคะใช่อย่างนั้นเลยเหรอคะ
อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ผมก็ยังงงว่า ผมผิดอะไรที่พี่บอกว่าหนีออกจากบ้านไป